สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกๆนะคะ แปลงนี้นะคะ ขายด่วนเลยค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในเขตของชุมชนตำบลน้ำใส อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านค่ะทุกท่าน หนึ่งงาน แปดสิบสอง ตารางวานะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่ในเขตของพื้นที่ตำบลหนองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ในหมู่บ้านราษฎร์พัฒนา มีเพื่อนบ้านเยอะเลยค่ะ ชุมชนค่อนข้างใหญ่นะคะ สะดวกสบายพร้อมอยู่เลยค่ะ อยู่ใกล้เทศบาล โรงเรียน สถานีอนามัย ตลาดสด ร้านสะดวกซื้อ และธนาคารธกสด้วยนะคะ พื้นที่หนึ่งงาน แปดสิบสอง ตารางวา พร้อมกับบ้านหนึ่งหลัง ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้เอกสารสิทธิ์เป็นพทบห้านะคะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองราคาได้ค่ะทุกท่าน อยู่อาศัยได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ เสียภาษีกันทุกปีนะคะ พทบห้านะคะ หากท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อคุยกับเจ้าของได้โดยตรงค่ะ ไม่ว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าต้องการนัดชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อเจรจากันได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับในวันนี้ JK โน ขอแนะนำบ้านราคาถูกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ